สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสบายสบายไทยสกลครับกับผมเอ็มสุธิพรนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดสกลนครหรือที่เรียกว่าสระพังทองนั่นเองครับกับงานประเพณีออกพรรษาที่จังหวัดสกลนครนั่นคืองานแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จัดขึ้นที่สระพังทองจังหวัดสกลนครอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งวันนี้มีในเรื่องราวของการลำหางนกยุงบนหัวเรือยาวซึ่งมีที่เดียวในจังหวัดสกลนครบรรยากาศนั้นจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกันครับ
สำหรับเทปนี้เราพาคุณผู้ชมนั้นไปชมงานแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ เป็นประเพณีที่สำคัญประจำจังหวัดสกลนครเรานั่นเองครับ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และปีนี้ตรงกับวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ตุลาคมครับ เอาละครับ ไม่รอไม่รีอะไรแล้วครับ พาคุณผู้ชมไปดูการฟ้อนรำหางนกยุงบนหัวเรือ ซึ่งหาดูได้ยากมากเลยละครับ น่าจะมีที่สกลนครที่เดียวครับ งั้นไปทำความรู้จักกันว่าประเพณีนี้เป็นยังไงกันครับ การรำหางนกยุงกำเนิดมาแล้วเวลากว่า หนึ่งร้อย ปีเศษครับ ใช้สำหรับรำบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหนองหานเพื่อประทานพรให้มีชัยชนะและแคล้วคลาดจากพยานอันตรายในการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวนั่นเองครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันเรือยาวในเทศกาลออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนครครับ หลังจากที่พาคุณผู้ชมนั้นไปชมการแข่งขันเรือยาว ตกในช่วงเย็นมาก็พบกับกิจกรรมที่สนามมิ่งเมืองครับ กับงานของดีของแซ่บเมืองสกลครับ และในงานค่ำคืนนี้มีการเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าย้อมครามด้วยนะครับ โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครครับ ท่านบุญส่งเตชะมณีสถิตนะครับ ก็ได้ร่วมเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าย้อมครามด้วยครับ
และผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนามมิ่งเมืองจังหวัดสกลนครครับพาคุณผู้ชมมาชมการแข่งขันทำพานบายสีนะครับเป็นอีกหนึ่งสีสันในงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดสกลนครเรานั่นเองนะครับบรรยากาศและความสวยงามนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามรับชม
และก่อนที่จะถึงวันแห่ปราสาทผึ้งหนึ่งวัน ก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญนั่นก็คือการแข่งขันทำพานบายสีสำหรับปีนี้ครับมีทั้งหมด หก ทีมด้วยกันนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับจะพร้อมแล้วก็ไปดูบรรยากาศในเรื่องราวของการทำพานบายสีกันครับ
ความเป็นมาของการจัดกิจกรรมประกวดพานบายสีในวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็เพื่อที่จะสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของชาวจังหวัดสกลนคร และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการส่งเสริมนะคะการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะการประกวดพานบายสีของเรามีทีมเข้าร่วมการประกวดทั้งหมด หก ทีมค่ะ มีรางวัลอยู่นะคะก็คือหนึ่งรางวัลชนะเลิศนะคะในการประกวดพานบายสีพร้อมกับถ้วยเกียรติยศของเทศบาลนครสกลนครนะคะ
นาคินถิ่นสกลครับ
ครับผมมีมีความมั่นใจยังไงครับกับการแข่งขันปีนี้ครับ
ก็ คือว่าเราก็ทำเต็มที่อยู่ครับ ก็พยายามอยากจะสื่อสื่อถึงเอกลักษณ์ของสกลนครแล้วก็
ก็เตรียมของก็ประมาณ สามสี่ วัน ก็อุปกรณ์ก็หอทาหอทานนะครับ ก็อุปกรณ์ดอกไม้ก็ประมาณเมื่อคืนนี้ครับ
และในช่วงเย็นครับเป็นงานพาแรงนะฮะที่จะนำพานบายสีที่ชนะการแข่งขันการประกวดนะครับมาประกอบพิธีและทีมที่ชนะนั่นก็คือนาคินถิ่นสกลนะครับโอ้โหผลงานสวยงามอลังการเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับและหลังจากที่ผมพาคุณผู้ชมนั้นไปชมในเรื่องราวของการประกวดพานบายสีในช่วงกลางวันนะครับและช่วงกลางคืนวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นมาชมในเรื่องราวของปราสาทผึ้งซึ่งมีปราสาทผึ้งโบราณและปราสาทผึ้งประยุกต์นะครับที่จะนำมาโชว์ที่สนามมิ่งเมืองจังหวัดสกลนครก่อนที่จะแห่ในวันพรุ่งนี้บรรยากาศการแข่งขันหรือว่าบรรยากาศในเรื่องราวของความสนุกสนานความสวยงามจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมกับสบายสบายไทยสกลครับ
และไฮไลท์ในคืนนี้ครับก็คือการโชว์ปราสาทผึ้งของแต่ละชุมชนแต่ละขบวนนะครับ ก็จะมีทั้งปราสาทผึ้งโบราณ ปราสาทผึ้งประยุกต์นะครับ มารวมกันที่สนามมิ่งเมืองนะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะมากครับคุณผู้ชม และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ นั่นก็คือการลำบวงสรวงปราสาทผึ้งนั่นเองครับ นี่แหละมนต์ขลังที่สกลนครเรื่องราวของประเพณีที่สำคัญประจำจังหวัดเราครับผม
Uh, what it will be after festival with castle?
Ah, yeah, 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 yeah,
It's died,
yeah,
uh, what destroyed or?
yeah, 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 yeah. โดยโดยส่วนตัวผมแล้วถือว่าการจัดงานปีนี้สำหรับแห่ปราสาทผึ้งเป็นความภาคภูมิใจลึกๆส่วนตัวนะครับ
ข้อสี่ครับ คำถามมีว่า
เพราะว่าผมเป็นคนชอบศิลปะ
ชื่อเต็มๆของงานประเพณีลอยกระทงของจังหวัดสกลนคร
วัฒนธรรมประเพณี ฉะนั้นผมอยากเห็น ปราสาทผึ้งโบราณแบบนี้มานานแล้ว
ชื่อว่า
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เป็นวันที่ สิบแปด ครับซึ่งเป็นวันแห่ปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับหลังจากที่ผมพาคุณผู้ชมนั้นไปชมการแข่งเรือแข่งพานบายศรีมาแล้วและชมในเรื่องของการโชว์ปราสาทผึ้งเมื่อคืนที่ผ่านมาที่สนามมิ่งเมืองและวันนี้จะเป็นพิธีแห่ครับโดยเริ่มต้นจากศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครนั่นเองวันนี้ขบวนแห่มีทั้งหมด สิบสี่ ขบวนด้วยกันนะครับที่จะแห่จาก หน้าศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครไปยังวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนั่นเองความสวยงามจะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามกันนะครับเพราะว่าตอนนี้แต่ละขบวนนั้นอยู่ในช่วงของการจัดเตรียมขบวนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งนางรำหรือว่าจะเป็นทั้งขบวนเทียนนะครับซึ่งได้มีการเตรียมการอยู่ในตอนนี้
งานแห่ปราสาทผึ้งเป็นความภาคภูมิใจของเราลูกหลานชาวจังหวัดสกลนครค่ะ แล้วก็เป็นการร่วมกันทำบุญครั้งใหญ่ของจังหวัดค่ะ
ดีใจค่ะ ได้มาร่วมขบวนใหญ่ ๆ ของจังหวัดแบบนี้ ก็มีการฝึกซ้อมกันหลายอาทิตย์ค่ะ
มีความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ภาคภูมิใจในประเพณีของเมืองสกลเฮาภาคภูมิใจขนาดใด น่ารักษาไว้
และแล้วมาถึงในวันแห่ปราสาทผึ้งครับ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองครับ และวันนี้ท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานประเพณีเทศกาลออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือขบวนแรกนะครับที่เริ่มต้นแห่เรียบร้อยนะครับเป็นความสวยงามประเพณีของชาวจังหวัดสกลนครนะครับที่ผมกับรายการสบายๆไทยสกลนั้นพาคุณผู้ชมมาชมนะครับประเพณีแห่ปราสาทผึ้งที่จังหวัดสกลนครครับ
และงานครั้งนี้ก็เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านให้คงอยู่สืบไปโดยขบวนปราสาทผึ้งที่ตกแต่งงดงามวิจิตรการตา แต่ละขบวนนะครับก็จะมีการแสดงประกอบแสงสีเสียงที่น่าตื่นตาตื่นใจริ้วขบวนของการแสดงของชนเผ่าพื้นเมืองทั้งแปดเผ่าประจำจังหวัดสกลนคร การแต่งกายตกแต่งออกไปอย่างเช่นเผ่าภูไทย ไทยกะเลิง ไทยย้อ ไทยโซ่ ไทยลาว เผ่าโย้ยนะครับซึ่งอาศัยในจังหวัดสกลนครล้วนประชันกันอย่างยิ่งใหญ่ เอาล่ะไม่บรรยายอะไรมากมายครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันกับรายการสบายสบายไทยสกลครับ
เวียดนามในปัจจุบัน ชนเผ่าไทยเลือดสาย The poem The first one from Udon Thani and as well as
ครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ผมพาคุณผู้ชมนั้นไปชมขบวนแห่ปราสาทผึ้งทั้ง สิบสี่ ขบวนนะครับถือว่าสวยงามบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่านั่นคือสิ่งสวยงามและอลังการที่สุดในจังหวัดสกลนครนะครับถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับต่างประทับใจในความยิ่งใหญ่ตระการตาของงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งที่จังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับ
ท่านไหนเห็นกุญแจสองดอกเนาะ
และสำหรับวันนี้เวลาของผมและทีมงานนั้นหมดลงแล้วครับสำหรับสบายๆไทยสกลเดี๋ยว
เป็นพวง รถไฟฟ้า
เทปหน้าเราจะพาคุณไปสบายๆที่ไหนติดตามชมผ่านทางเอส
นะก็ ให้มาประชาสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะ
ทีวีสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอามาไว้ตรงหน่วยประกาศประชาสัมพันธ์